กล่องเบลเลอร์กล่องนี้มูลค่า 20,000 บาทนะครับผมไปเอาตังค์เงินเก็บของแม่หวานเจี๊ยบนะฮะ
เอ้ากล่องอะไรอีกเนี่ยเธอขโมยเงินในกระป๋องเขาเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยากได้คลิปแกล้งแม่หวานเจี๊ยบใช่ไหมวันนี้เราก็แกล้ง ง่ายแกล้งเดี๋ยวนี้แบบพ่อบ้านใจกล้าแบบสุดๆไปเลยนะครับผมก็นี่ให้ดูเลยอ้าว ดูกล่องเบลเลอร์ โอ้โห กล่องเบลเลอร์เลยครับวันนี้ผมไม่ได้แอบ ผมไม่ได้แอบผมสั่งเลย ผมสั่งมา อันนี้ในกล่องนี้มูลค่า 20,000 บาทนะครับผมแอบสั่งมาแล้วเมื่อกี้พอดีไม่ได้กดตังค์ผมก็เลยไปเอาตังค์ในกระปุกของแม่หวานเจี๊ยบจ่ายไปก่อนครับทุกคน เงินเก็บของแม่หวานเจี๊ยบนะฮะก็ เดี๋ยวยืมก่อนไม่มีเดี๋ยวคืนยืมก่อน เขาไม่น่ารู้ตัวคืออันเนี้ย เขาไม่รู้ครับว่าผมสั่งปกติผมจะบอกว่าอ๋อผมสั่งของนะแต่ วันนี้ผมไม่ได้บอกครับก็เดี๋ยวเรา ตอนนี้แม่หวานเจี๊ยบขึ้นเวรอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปรับกลับมา ก็มาดูปฏิกิริยาเลยผมจะวางเนี้ยไว้บนเตียงเลย รอดูเลยว่าเป็นยังไง ตายไม่ตาย <laughs> เสียวว่าตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูด้วยว่าข้างในคืออะไรนะครับ
Days later.
นี่มาดูคุณแม่บ้านตากผ้ากันนะครับ
อะไรเขายังไม่ นั่นเลย
นั่นแหละ
หน้าเขายังไม่ได้แต่ง
หน้าอีกแล้ว ต้องหน้าสดไม่ได้ไง
หน้าสดจัด
ถ่ายคลิปหน้าสดไม่ได้ไง
เดี๋ยวทุกคนจะกลัว
คนกลัว
เขากลัวทุกคนหลอน
หลอนเหลินเนี่ย
เดี๋ยวเห็นว่าตกเดินได้
กรี๊ดแตกแน่คลิปเนี้ย
ไม่พอ เอ้ากล่องอะไรอีกเนี่ย ฮะ กล่องอย่างอีก เขาบอกเราก็ยังไม่พอว่าซื้ออะไรมาอีกอ่ะ
วางไม่กรี๊ดเลย กรี๊ดละกรี๊ดกรี๊ด
เหนื่อย
เราเปิดแอร์กันเดี๋ยว
ซื้ออะไรอีกขอร้องล่ะใช้เงินเก่งเก่งบอกแล้ว อย่าใช้เงินเยอะ
เรื่องความครับ
อย่า เขาบอกเวลานะเขาเหนื่อยจริง
ว้าไม่มีคนโกรธเลยแย่จัง
เดี๋ยวขอเวลาเหนื่อยก่อน
<laughs> เอาเราต้องคัดซีนให้เขาแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวเขาจะมากรีดใช่ไหม
3 days later.
ทุกคนครับเขาแต่งหน้าเสร็จแล้ว
ฉันวีนไม่ทันแล้ว
อะไรวีนไม่ทันคือ <laughs> อะไร ก็ให้โอกาสแต่งหน้าแล้วค่อยออกกล้อง
เธอไม่ได้ให้โอกาสฉันล่ะ
ใช่นี่คือโอกาสออกกล้อง
แทนที่ฉันจะมาวีนเรื่องของเรื่องกับมาวีนเรื่องหน้าสด
เราพูดให้มันชัดๆก่อน <laughs> เป็นคนพม่าหรือเปล่าเนี่ย เขาดูไม่วีนนะทุกคนเดี๋ยวผมมีอะไรที่วีนกว่านี้ครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรให้เขากรี๊ดอีกเยอะครับ
แล้ว กินอะไรอีกเธอบอกว่าเป็นอะไรอีก
<laughs> รอดู เรามาแกะกล่องดู ให้เขย่า อันนี้เขย่าได้
ทำไมมันดูเยอะๆอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ
ว้าว
อะไร
ขออภัยที่กรีดก่อนนะจ๊ะ
นี่ไง
เฮ้ยทำไมเขาหน้าบวมๆวะ เขาทำไมเขาหน้าบวมๆ
เอาเฮ้ยถ่ายนี่สิเฮ้ย
เฮ้ย
เอามาแกะของ
นี่มันอะไรทำไมกล่องใหญ่จัง
ทิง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 ทำ
อะไรอะ
ตะดิ
เห็นแล้ว
อะไร
มั่ว
อ่ะทำไมเห็นก่อนวะ
เนี่ยน่ะ
ไหน
เนี่ยก็เลยเห็นเนี่ย
<laughs>
เนี่ย
ไอ้
นี่มันบวกวิบาก
เพราะเมื่อกี้ตัวขี้บ่นเราบอกว่าเขาเอาหมวกแพงไปใช่ไหม
ใช่
อ่ะอันนี้
เนี่ยทุกคนเขาเอาหมวก AGV อันเนี้ยไปทำเป็นรอยหมดเลยทุกคนบวกแล้วไม่ใช่ว่าใบละบาท2 บาททุกคน
มันมีด้วยเหรอหมวกใบละบาท2 บาท
ไม่ใช่ใบละ100 200
อันนี้ นี่ไงเขาก็
เขาเอาหมวกไปละ40,000ไปขับแล้วก็มันก็เป็นรอย
เลยเอาตัวนี้ เอาไม่ออก
เฮ้ยทำไมมันเหมือนสีเหมือนกันจัง สีมันใกล้เคียงกันไหม
โอ้ฟีดกว่าอีก
เออ
สว่างกว่าอีกอันเนี้ย ถ้าราคาจริงๆมัน 3,500 แต่
อือฮึ
เขาให้ส่วนลดมามันเหลือประมาณ 2,000 บาท
เออ
นี่ก็เอาตัวนี้ไปลุยแทน
แล้วเธอจะติดกล้องไหมเนี่ย
ยังไม่รู้เหมือนกันแต่มันมีสองไอ้นี่น่าจะต้องเอาไว้หายใจไม่งั้นตาย
แล้วเธอติดกล้องยังไงอะ
น่าจะตรงนี้ เพราะเห็นมีคนติดอยู่เอากล้องไว้อย่างนี้ไง
รอแล้วมันจะไม่บังทัศนวิสัยเหรอ
ไม่บังเพราะว่าเรามองไปทางนี้กล้องมันจะอยู่ตรงนี้
เออก็สีสวยดีนะ
สีจี๊ดจ๊าดประมาณเอาราคาเต็มแล้วกันเผื่อคนไปซื้อตัวนี้มันเป็นของ
เท่าไหร่นะ
เนี่ยไม่รู้อ่ะยี่ห้อเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ผมก็ไม่รู้อ่านว่าอะไรไม่รู้ on L เหรอ
เอ็นเรียกว่าอะไรวะ
O N มัน
นี่ป่ะนี่ป่ะข้างหลังไง
น่านั่นแหละ O N E A L อ่ะใครอยากซื้อก็ลอง search ดู
โอเนียลโอเนียลโอเนียล
Onel มั้งไม่รู้อ่ะ
นี่นะคะยี่ห้อนี้
เดี๋ยวลองเป็นไง
ปิ้วปิ้วนี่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 ยี่ห้อนี้
นี่ก็ให้เขาจัดสรรไซส์มาให้
เออ สีสวยดี
โอ้ยนมดีนะ โอ้ยนมอ่ะ มันนมหัวโน่นนี่
นี่เหรอ
กระแทกได้
ลมมันจะเป็นอะไรไหม
แต่มันยังไม่มีแว่นอ่ะ
แล้วปีกมันจะไม่หักหรอทำไมมันมีอะไรยื่นๆออกมา
ก็นี่ไงเห็นอันนี้ไหม มันคือเอาไว้เปลี่ยน
ฮะ
<laughs> มันคือเอาไว้เตรียมเปลี่ยน
เตรียมหัก
มันก็ไม่หักง่ายนะเพราะว่ามันอ่อนมันให้ตัวได้เห็นปะมันก็แบบเนี่ยให้
เตรียมพังงี้เหรอ แล้วทำไมต้องมีอันนี้ด้วยทำไมไม่เหมือนหมวกธรรมดาทั่วไป
เพราะว่าเวลาขับรถมันแดดมันลงมันก็เอาไว้บังแดด
อะไร
ไม่ใช่
มันช่วยเหรอ
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นหมวกวิบากอ่ะเขาก็เลยเอาไว้อย่างเงี้ย
ทุกคนนะคะเขาซื้อของแบบสิ้นเปลืองอีกแล้วค่ะ
อุ้ยแต่นก สิ้นเปลืองอะไรนี่ใช่ไหมเขาจะได้ไม่ต้องเอา40,000ไปเสี่ยงเขาเอา 3,500 ไปเสี่ยง
ทำไมเธอไม่มีอันละ500-600หรอ
500-600ก็กะลาครอบเลย
ทำไมไม่มีอันละ 500
แล้วเขาตายเอ้ายังไม่หมดเหรอ
เฮ้ย มีอีกเหรอว้านเธอซื้ออีกแล้วนะอันนี้ก็ 2,000 กว่าแล้วอันนี้อะไรอีก
ยังไม่หมดล่ะ โอ้ยแย่จังเลย
ทำมาเป็นเวทจังเลยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ฉันรู้ว่าเธอสั่ง
แย่ แย่จังเลย
เบื้องหน้ามันเบื้องหน้ามัน
แย่แย่แย่เขาส่งมาผิดหรือเปล่าทุกคน
เดี๋ยวพี่ เธอสั่งใช่ไหม
เขาส่งมาผิดแน่ๆเลย
เธอสั่งใช่ไหม
แย่จัง
เธอสั่งใช่ไหม ว่าน
ฮะ
อะไร
เขาก็บอกว่าเอาของที่จำเป็น
อะไรอีก
ไม่รู้เดี๋ยวแกะดูก่อน
ของที่จำเป็นอะไรอีก
ที่จำเป็น
เธอสั่งอ่ะเธอต้องรู้สิ
แกะยังไงอ่ะได้เลย ทำทาลาแลมทำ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 
ซื้อเหรอ ว่าน เท่าไหร่ ว้าวหนูก็บอกว่าอย่าเพิ่งซื้อ
ใครบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อ
เขา
บอกทำตอนไหน
ครูเท่าไหร่อีกเนี่ย
อะไร
ทำไมไม่ใช่ถูกแน่ล่ะ
ถือก่อน ถือก่อนนะ มันไม่ใช่ถูกแน่ล่ะอันนี้ นี่วันก่อนรุ่นน้องเขาทักมาบอกว่าพี่ใส่เซฟเท้าด้วยนะวันที่4เขาไปเล่นมาขาน้องหัก
แล้ว
เขาบอกว่าเล่นแบบเนินดินแบบพี่เลย เขาบอกว่าเนี่ยแค่ดินแค่นั้นเหรอพี่แต่ผมลงพลิกล็อกขากระแทกข้อเท้าหัก เขาบอกว่าที่สำคัญคือขาเลยพี่ระวังขานะเขาก็เลยว่าโอ้เขาต้องซื้อแล้วว่ะ
ไม่จริงดูหน้ามันดิดูหน้ามันดิทุกคนดูหน้ามัน เธอบอกราคาเขามันเดี๋ยวนี้เลยว่าเท่าไหร่
คู่นี้ก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่อะไม่เท่าไหร่คือเท่าไหร่
ถุงเท้าให้เขาหน่อย
ไม่เท่าไหร่คือเท่าไหร่
เอาถุงเท้าให้เขาก่อน
บอกมาก่อน
คู่นี้หมื่น นิด
หมื่น นิดนิดคือนิดเท่าไหร่
95
โอ้ยว้า
อันนี้เดี๋ยวก่อนอันนี้เขาผ่อน
ผ่อนใคร
10 เดือน
แล้วเราทำไมถึงได้ผ่อน10 เดือน
อ้าวก็เขามีโปรโมชั่น 0% ไง
แล้วเธอเอามีบัตรเครดิตเหรอ
บัตรแม่บัตรแม่บัตรแม่
เธอปรึกษาแม่แล้วเหรอ
เอา ปึกแล้ว มันเป็นอุปกรณ์จำเป็น
ไม่ต้องมายิ้มเลย
นี่ไง
เขาบอกยิ้มรถยังไม่มีเลย อีเคน้อยเนี่ยนะยังก็ยังทำไม่เสร็จดูอุปกรณ์มันครบชุดแล้วเนี่ย โอ้ยอันนี้ผ่อนเนี่ย ผ่อนแม่ใช่ไหม
ใช่
แม่จ่ายให้
แม่รูดบัตรให้ไง บัตรรูดมันผ่อนบัตร10 เดือน
แล้วเนี่ย 2,000 3,000 เนี่ย
อันนี้รวมกันเนี่ยเขาลดให้ ตอนนี้ 19,500 ใช่ไหม อันนี้เขารวม2ชิ้นเนี้ยเขาให้ 20,000 ถ้วน ร้านเขาใจดีมาก
20,000 ถ้วน สรุปว่าได้มา2ชิ้นนี้อย่างละหมื่น
มันบวกเลขยังไงวะเนี่ยทุกคน
ก็ 20,000ถ้วนไง
อั นนี้เขาลดเหลือจากราคาเต็ม 19,500 เหลือ 17,500 ลดให้แล้ว อันเนี้ยก็ที่เหลือไง 2,500
เหลือ 2,500
2,500ก็แต่อันเนี้ยผ่อน
แล้ว
10% เอ้ย10 เดือน 0%
เพราะว่านี่จ่ายแล้ว
ใช่
แล้วเงินไหนซื้อ
ก็ตอนที่เขามาส่งของนั่นเขาก็ลืม
เธอจ่ายปลายทางเหรอเธอไม่ได้โอนเหรอ
ปลายทาง
เนี่ย
เขาลืมกดตังค์เขาก็เลยยืมก่อน
ยืมก่อนยืมของใคร ฮะ เธออย่าบอกนะอ้วน เธอขโมยเงินเขาเหรอ เธอขโมยเงินในกระป๋องเขาเหรอ จริงอ่ะ
เขายืมก่อนเดี๋ยวเขาคืน
เอาให้เอาคืนมา คืนมาเท่าไหร่เอาพี่ไปเท่าไหร่ เขาไม่ดีใจ
นี่ก็ถือว่าเป็นของขวัญที่แฟนให้ผมแล้วกันนะครับก็ถือ
ไม่เอา ไม่
อันนี้ก็ผมซื้อเดี๋ยวผมผ่อนอันนี้ก็ถือว่ามนุษย์แฟนซื้อให้เขาเนาะ
ไม่ ไม่
แล้วก็ให้สัญญาแล้ว
เอาเงินเขามา
จริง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 
เอาเงินเขามา
อันนี้ก็โอ้โหมนุษย์แฟนผมใจดีมากเลยครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบายซื้อหมวกให้ผมด้วย
เอาเงินเขามา
ปิดคลิป
เอาเงินเขามา